You are listening to BANNITI Podcast.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพิยุทธในรายการ BANNITI Podcast นะครับ วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นับจากวันนี้ก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ประมาณ สามสิบสาม วันนะครับ ก็จะถึงกำหนดการสอบประจำภาค หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันแล้วนะครับ เราก็จะสอบกันในวันเสาร์ที่ เอ่อ สอง สาม แล้วก็ เก้าสิบ พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เอ่อก่อนเข้าเรื่องวันนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของบัตรนักศึกษานะครับ ตอนนี้มีน้องสอบถามเข้ามาเยอะเลยนะครับ สำหรับนักศึกษารหัส หกเจ็ด ว่าบัตรนักศึกษา เอ่อ ทำได้หรือยังนะครับ พี่ยุทธ เอ่อ ดูข้อมูลอัปเดตล่าสุดวันนี้เช้าวันนี้นะครับ ก็คือยังขั้นตอนการทำบัตรในแอปพลิเคชันยังทำไม่ได้นะครับ เหมือนกันหมดทุกคนเลยนะ ปีนี้ก็ค่อนข้างล่าช้านิดนึงเหมือนปีที่แล้วเนี่ยเริ่มวันที่ ยี่สิบห้า แต่ปีนี้ปาเข้าไปวันที่ สามสิบ แล้วนะครับ ระบบยังไม่ยังไม่พร้อมให้ดำเนินการนะครับ แต่ก็คิดว่าคงจะอีกไม่กี่วันนี้นะครับนะ ก็ ก็น่าจะพร้อมถ้า ระบบพร้อมเมื่อไหร่นะครับนะ ก็จะส่งข่าวแจ้งให้ทราบทันทีนะครับ ผ่านทาง ไลน์ แอดของ BANNITI นะครับ สำหรับน้องๆที่สมัครที่ BANNITI แล้วก็ลงทะเบียนเรียนนะครับ ที่ BANNITI ก็จะมีข่าวสารส่งตรงผ่านทาง ไลน์ แอดของ BANNITI ให้ทราบนะครับ แล้วก็ ไปดำเนินการออกบัตรได้ แต่ตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือเตรียมบัญชีไว้นะครับ ส่วนขั้นตอนในแอปพลิเคชันของธนาคารไทยพาณิชย์ยังดำเนินการไม่ได้นะครับ ตัวบัตรยังไม่เข้าไปในระบบนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาเข้าเรื่องนะครับ วันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของปฏิทินการศึกษาภาค สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาแล้วนะครับนะ ยังไม่ได้สอบเลย เหลือเวลาอีกประมาณ สามสิบ กว่าวันถึงจะสอบทำไมมาคุยเรื่องของปฏิทินการศึกษาเทอมสองแล้วแน่นอนต้อง ต้อง ต้องแจ้งแล้วล่ะครับนะ เพราะว่าการเรียนรามเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าการลงทะเบียนเทอมต่อไปเป็นเรื่องที่ต้องเตรียมตัวนะครับ เราไม่สามารถที่จะรอให้สอบเสร็จแล้วค่อยมาคิดเรื่องลงทะเบียนไม่ได้นะครับ อ่า ก่อนที่จะสอบเทอมนี้เสร็จเนี่ยนะครับ เทอมปัจจุบันเสร็จเนี่ย น้องต้องคิดเรื่องลงทะเบียนเรียนเทอมสองไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่า เพราะอะไร เพราะว่า หนึ่ง กำหนดการค่อนข้างกระชั้นชิดนะครับ ถ้ารอสอบเสร็จแล้วค่อยลงทะเบียนไม่ทันนะครับ น้องจะลงทะเบียนไม่ทัน เทอมต่อไปไม่ทัน ก็เท่ากับว่าเทอมต่อไปเราไม่ได้ลงทะเบียนเรียนนะครับ แล้วก็ต้องเตรียมเรื่องวิชาเตรียมอะไรนะครับ วันนี้พี่ยุทธจะมาแนะนำเรื่องของกำหนดการก่อน เดี๋ยวส่วนรายละเอียดการเลือกวิชายังไง เดี๋ยวจะค่อยๆแนะนำไปนะครับ ปฏิทินการศึกษาเทอมสองออกแล้วนะครับ พี่ยุทธคัดมาที่ เป็นเรื่องสำคัญสำคัญนะครับ เอาเรื่องแรกก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของกำหนดการลงทะเบียนเรียนนะครับ เปิดมาก็คือเทอมสองเนี่ยต้องลงทะเบียนนะครับ จะสังเกตว่าวันลงทะเบียนเรียนคือกำหนดการก็คือว่า หนึ่งถึงห้า พฤศจิกายน สังเกตนะครับ เรายังสอบเทอมหนึ่งไม่เสร็จเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าเราสอบเทอมหนึ่งวันที่ สอง สาม แล้วก็ เก้า สิบ สอบเสร็จวันที่ สิบ พฤศจิกายน แต่ว่า ลงทะเบียนเทอมสองเนี่ย หนึ่งถึงห้า พฤศจิกายนต้องลงทะเบียนเรียนให้เสร็จแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับเราจะต้องเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวเตรียมวิชาเพื่อลงทะเบียนเรียนนะ ส่วนวิธีการลงทะเบียนเรียนอะไรยังไง ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวพี่จะมีข้อมูลแจ้งให้ทราบเป็นลำดับไปนะครับ เอาว่าวันนี้ทราบกำหนดการก่อนนะครับ เตรียมตัวสิ่งที่ต้องทำนะครับ แล้วก็แน่นอนต้องเตรียมเงินค่าลงทะเบียนนะครับ แน่นอนค่าลงทะเบียนก็จะประมาณ พัน สองพัน นะครับ สามพัน อันนี้รวมตำรับตำรานะครับนะ ทั้งทั้งลงทะเบียนทั้งตำรานะครับ ก็เตรียมเตรียมเอาไว้พันกว่าบาทจะโดยถัวเฉลี่ยก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นิดๆนะครับสำหรับการลงทะเบียนแล้วแต่ว่าลงทะเบียนมากน้อยแค่ไหนนะครับนะก็เตรียมเงินไว้สักนิดหนึ่งนะมีเวลาหนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งถึงห้า พฤศจิกายนลงทะเบียนเรียนนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ก็เปิดเทอมก็ ยี่สิบ พฤศจิกายนก็จะเริ่มบรรยายนะครับผ่านช่องสองช่องทางเหมือนเดิม Cyber Classroom กับ M-Learning นะครับทีนี้กำหนดการสำคัญอีกตัวหนึ่งที่จะอาจจะมีความสับสนนิดนึงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักศึกษาใหม่ก็คือการลงทะเบียนสอบซ่อมเมื่อสักครู่นี้เราเรียกเราเราเรื่อง การลงทะเบียนเรียนประจำภาคเรียนนะครับก็คือภาค สองทับหกเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า พฤศจิกายนนี้ต้องลงทะเบียนเรียนนะครับถ้าไม่ลงทะเบียนเรียนก็เท่ากับว่าเทอมสองเราไม่ได้ลงทะเบียนขาดลงทะเบียนไปนะครับ แล้วก็แต่พอหลังปีใหม่ครับสอง สามเอ้ยสองถึงสี่มกรามีลงทะเบียนอีกเขาเรียกว่าลงทะเบียนสอบซ่อมลงทะเบียนสอบซ่อมคืออะไรก็คือในกรณีที่เทอมหนึ่งที่จะถึงนี้ที่จะสอบวันที่สอง สาม เก้า สิบพฤศจิกายนเนี่ยครับ ปรากฏว่าเราขาดสอบหรือสอบไม่ผ่านนะครับเพราะหลังจากสอบหนึ่งเดือนจะประกาศผลใช่ไหมครับ มีบางวิชาที่เราอาจจะไปสอบแล้วสอบไม่ผ่านหรือ ในกรณีที่ขาดสอบก็คือเมื่อถึงกำหนดการสอบติดภารกิจไม่ได้ไปสอบนะครับสองเคสนี้ก็เหมือนกันคือวิชานั้นเราจะสอบยังสอบไม่ผ่านสอบตกนะครับ มหาวิทยาลัยก็จะ รามก็จะเปิดให้ลงให้สอบซ่อมหนึ่งครั้งก็ถ้าพูดง่ายๆคือสอบแก้ตัวนั่นแหละแต่ว่าภาษารามคำแหงเราเรียกว่าการสอบซ่อมนะครับใครประสงค์จะสอบซ่อมจะสอบแก้ตัวต้องลงทะเบียนก่อนนะครับถ้าไม่ลงทะเบียนไม่ใช่ว่าถึงกำหนดสอบซ่อมแล้วได้สอบเลยไม่ใช่นะครับเราจะต้องลงทะเบียนขอสอบใช่ไหมใครไม่ลงทะเบียนก็ไม่ได้สอบซ่อมนะครับใครประสงค์จะสอบซ่อมก็ต้องลงทะเบียนนะครับซึ่งการลงทะเบียนสอบซ่อมของเทอมหนึ่งเนี่ยจะลงทะเบียนระหว่างวันที่สองถึงสี่มกราคมปีหกแปดก็คือหลังปีใหม่นะครับ หยุดมา พอเปิดปีใหม่ก็มีกำหนดการลงทะเบียนสอบซ่อมจำไว้คร่าวๆแบบนี้นะครับนะ พอลงสอบซ่อมเสร็จนะครับ ถัดจากนั้นก็จะถึงกำหนดสอบซ่อมก่อนนะครับก็คือพอลงทะเบียนสอบซ่อมต้นเดือนมกราใช่ไหมครับสอบซ่อมของเทอมหนึ่งทับหกเจ็ดนะแล้วก็จะมีสอบซ่อมของเทอมหนึ่งทับหกเจ็ดเนี่ยนะครับในวันที่หนึ่ง สอง แปด เก้ากุมภาเดือนกุมภามีสอบซ่อมนะครับนะแล้วก็กำหนดการต่อไปก็มีขั้นนิดนึง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มกรานี้มีสับเปลี่ยนเพิ่มเติมวิชานะครับก็คือหมายความว่าเป็นการสับเปลี่ยนเพิ่มเติมวิชาของเทอมสองทับหกเจ็ดแต่จะสับเปลี่ยนเพิ่มเติมวิชาได้ก็ต่อเมื่อเราได้ลงทะเบียนเรียนในการลงทะเบียนปกติเอาไว้แล้วนะครับหมายถึงว่า หนึ่งถึงห้า พฤศจิกายนหกเจ็ดเนี่ยน้องจะต้องได้ลงทะเบียนเรียนไว้แล้วนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์มาขอสับเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมวิชาในช่วงปลายเดือนมกราคมหกแปดได้ ถ้าใครไม่ได้ลงทะเบียนเรียนตอน หนึ่งถึงห้า พฤศจิกายนไว้ก็ไม่มีไม่มีสิทธิ์จะมาเพิ่มเติมหรือมาสับเปลี่ยนวิชาในช่วงปลายเดือนมกรานะครับนะ สุดท้ายครับก็คือกำหนดการสอบประจำภาค หนึ่งทับหกเจ็ด นะครับ เราก็จะไปสอบกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม และวันเสาร์ที่ ห้า กับวันอาทิตย์ที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นี่ก็คือกำหนดการปฏิทินการศึกษาประจำภาค สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เริ่มเริ่มต้องทราบกำหนดการแล้วนะครับ เดี๋ยวสเต็ปต่อไปก็อาจจะต้องมีของการเลือกวิชานะครับ แล้วก็เตรียมในส่วนของค่าลงทะเบียนนะครับ ก็ประมาณ สองถึงสามพัน นะครับ ก็เตรียมเตรียมค่าลงทะเบียนเอาไว้นะครับ รายละเอียดต่างๆ ถัดจากนี้เดี๋ยวค่อยๆแจ้งให้ทราบเป็นลำดับไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้แค่นี้ ขอให้ทุกคนตั้งใจอ่านหนังสือนะครับ เตรียมตัวได้แล้ว สามสิบ กว่าวันนะครับ ก็ขอให้พรให้ทุกคนโชคดีนะครับ มีความมีสมาธินะครับ อ่านอะไรก็จำได้นะครับ ช่วงท้ายๆนี้อาจจะจำได้ดีนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ไว้เจอกันใน อี พี ถัดไปนะครับ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ